สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลิจะมาลองนี้ดูกันนะ ไหนๆก็จะไปข้างนอกแล้วนะ ก็วันนี้จะมาลองแป้งศรีจันทร์อันนี้นะคะ นี่เลยนะ คือเห็นหลายๆคนนะ request ว่าอยากจะดูแป้งอันนี้นะ เดี๋ยวจะไปข้างนอกพอดีนะ ก็เดี๋ยวจะไปพิสูจน์กันดูว่าเออเขาจะสามารถคุมมันได้หรือเปล่านะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะสี่โมงแล้วนะคะ ก็มาดูนี้ก่อนนะ อันนี้เป็น Beauty and the Beast เอ่อ Translucent Powder กล่องสีเหลืองนะ นี่อันนี้น่าจะเป็นของผู้หญิงนะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นสำหรับผู้ชายนะคะ Oil Control Powder นะคะ อืม เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไง ด้านในมันก็จะเป็นแพคเกจจิ้งอย่างนี้นะคะ มันไม่ใช่ลายสกรีนนะคะ มันเป็นสติกเกอร์ที่แปะเข้าไปเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ด้วย อ๋อ สูตรสำหรับผู้ชายนะคะ อันนี้จะเป็นสีดำ เห็นหลายๆคนบอกว่าสูตรสำหรับผู้ชายใช้ดีนะ เห็นบอกว่าคุมมัน ก็เดี๋ยวจะลองใช้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเนื้อแป้งเป็นยังไง นี่นะคะ เออเรียกว่ามันก็เป็นน่าจะเป็นสูตรเดิมนะ นี่แกะมาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอลองเอ่อให้ดูที่หลังมือก่อนว่าสีเป็นยังไง สีเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นสูตรธรรมดา นี่ ทาไปมันก็กลืนไปกับผิวเลยนะ เดี๋ยวจะขอลองสูตรของผู้ชายดีกว่านะคะ อันนี้นะ เปิดมานะคะ ก็จะเป็นพับสีนี้ สีขาว พับนุ่มดีนะคะ เห็นหลายๆคนบอกว่าสูตรสำหรับผู้ชายอ่ะใช้ดีคุมมันได้ดีมาก ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่ผิวมันมากเรียกว่ามันก็ก็น่าใช้กันได้นะ อันนี้ก็เป็นสูตรสำหรับผู้ชายนะคะ สีก็เหมือนกันเลยนะคะ ทาไปแล้วก็กลืนไปกับผิวเลยนะ อืมเรียกว่ามันน่าจะต่างกันแค่ของผู้ชายน่าจะคุมมันได้ดีกว่านะคะ ส่วนสูตรแบบว่า original ของเขาปกติเนี่ยน่าจะคุมมันได้แบบว่าปานกลางเนาะ เพราะว่าปกติลิก็ใช้แค่สูตรนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ไปข้างนอกจะลองใช้สูตรสำหรับผู้ชายแล้วกันนะคะ จะลองใช้ดูว่ามันจะสามารถคุมมันได้ประมาณไหนนะ เพราะว่ามีหลายคนแนะนำมาเหมือนกันว่าพี่ลองใช้แบบสูตรสำหรับผู้ชายดีมันใช้ดีอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะขอลองใช้อันนี้แล้วกันนะ ชึบ ก็อันนี้คือแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะแค่เซตทับเท่านั้นเองนะทาไปแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้รองพื้นสีเปลี่ยนนะคะ ดูแบบว่ากลืนไปกับผิวเลย พอลงไปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันก็ไม่ได้ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีอะไรนะคะ แล้วก็สีของแป้งเนี่ยมันเป็นแบบ translucent นะ ใช้แล้วหน้าไม่เทาด้วยนะคะ โอเค ยังไงเดี๋ยวขอไปข้างนอกก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตกันทีนึงตอนเย็นๆนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าจะมันเพิ่มไหมนะ ทุกคนก็ จำหน้าตอนนี้ไว้นะคะ ตอนนี้คือหน้าไม่มีเงาอะไรเลยนะ อืม โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็จะบอกว่า จะบอกว่า หน้ายังยังโอเคอยู่นะ แต่ว่ามันจะมีมันแถวเนี้ยนิดนึงนะคะ มันแถวเนี้ยนิดนึงนะ เออ ส่วนอื่นก็ยังปกติดีนะคะ เขาก็คุมมันได้โอเคอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวรอกลับบ้านอีกทีนึง เดี๋ยวจะมาสรุปกันอีกทีนึงนะ โอเคนะ กลับมาอัปเดตนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะคะทุกคน ก็ผ่านไปแบบกี่ชั่วโมงพี่ต่อยเราออกไปข้างนอกกันน่าจะตั้งแต่สี่โมงปะสี่โมงไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณเจ็ดชั่วโมงแล้วนะคะอ่ะมาเรามาดูผลลัพธ์กันนะจากที่ลิกทาแป้ง translucent ของศรีจันทร์ไปนะคะใช้สูตรของผู้ชายนะสูตร for men นะคะคือปกติลิกเป็นคนที่จะมีแบบว่ามันแถวเนี้ยนิดหน่อยนะคะแล้วก็จมูกนะส่วนเนี้ยก็คือจะแห้งเพื่อนๆก็จะเห็นนะว่าหน้าผากอะมันเลยนะมันแบบเห็นเลยว่ามันนะคะแต่ว่ามันก็เป็นมันที่แบบไม่ได้แบบมันเยิ้มนะคะแล้วก็เอ่อบริเวณใต้ตาเนี่ยเขาก็สามารถคุมมันได้โอเคนะแต่ว่ามันก็ยังรู้สึกว่ามันเหมือนแป้งมันหายไปแล้วอะค่ะแต่ว่ามันดีที่ว่ามันไม่ทำให้คอนซีลเลอร์ตกร่องนะเพราะว่าปกติถ้าเกิดลิกไม่ใช้พวกแป้งฝุ่นอะไรเซ็ตเนี่ยใต้ตาเนี่ยจะตกร่องทันทีเลยเพราะว่าเป็นคนมีริ้วรอยใต้ตานะเออแต่ว่าเขาก็ช่วยคุมมันได้ในระดับหนึ่งนะเออเรียกว่ามันก็เป็นแป้งที่คุมมันปานกลางนะถ้าใครที่มีปัญหาหน้ามันมากๆเนี่ยแนะนำว่าใช้พวกรองพื้นที่คุมมันแล้วก็ลง primer ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใช้แป้งในเซ็ตเนี่ยก็เอาไม่อยู่นะใครที่หน้ามันมากๆเรียกว่าเอาไม่อยู่เลยนะอืมแต่ว่าก็ชอบตรงที่ว่ามันเป็นแป้งที่สามารถใช้ได้กับทุกสีผิวแล้วก็ไม่ทำให้สีรองพื้นของเราเนี่ยเพี้ยนไปจากเดิมนะคะอันนี้คือสีแบบสีเหมือนตั้งแต่แต่งหน้าออกจากบ้านไปเลยนะลองแล้วเรียกว่ามันก็แบบเป็นสูตรปกติของเขาเลยนะคะมันก็แค่แบบเป็น packaging Beauty and the Beast ในช่วงนี้เท่านั้นเองนะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะสะสมอะไรพวกนี้ก็ลองหาใช้ดูแล้วกันนะโอเคนะคะถ้าเกิดว่าใครเคยใช้แป้งฝุ่นของศรีจันทร์ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะจะได้แบบมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่แวะมาดูคลิปนี้กันนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ถามกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะหรือว่าต้องการติดตามลิกเพิ่มเติมติดตามที่ Facebook Instagram นะชื่อเดียวกันเลยชื่อว่า Licktga ตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe นะคะก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้านข้างด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you Won't get it tonight.